หลักการแพทย์วิถีธรรมนะคะ เป็นแพทย์ทางเลือกที่ใช้หลักแนวทางพึ่งตนตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ พึ่งตนเรียบง่ายนะคะ ใช้สิ่งของที่ใกล้ตัวหาได้ง่ายไม่มีโทษนะคะ หลังจากโรคทางกายนะคะ ก็หายไปหมดทุกโรคแล้วนะคะ ก็โรคทางใจนะคะ ก็คือความทุกข์กิเลสที่มันรุมเร้าเราอยู่นะคะ ก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะคะ ปีหนึ่ง ปีที่หนึ่งที่สองที่ได้มาเรียนรู้มันก็ยังเยอะอยู่นะคะ หลังจากนั้นมันก็ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ จนมาตอนนี้นะคะ ปี 58 59 60 61 62 63 พฤศจิกาเดือนหน้านี้ก็น่าจะครบ 5 ปีใช่ไหมคะ รู้สึกว่าเราเข้าใจสัจจะของชีวิต เข้าใจธรรมชาติมากขึ้นนะคะ เข้าใจธรรมะคือธรรมชาติมากขึ้น ทำให้เรามีความทุกข์ลดลงนะคะ ลดลง ก็ตั้งใจที่จะบำเพ็ญนะคะ บำเพ็ญสิ่งที่เราได้เจอนะคะ สานพลังกัมโมมิตรดีนำไปช่วยเหลือนะคะ เพื่อนมนุษย์นะคะ ทำความผาสุกแห่งตน ตามคำที่ครูบาอาจารย์ได้สั่งสอนมาแล้วนะคะ เมื่อเรามาทำความผาสุกแห่งตนได้แล้ว เราก็จะไปช่วยเหลือคนที่ศรัทธานะคะ ช่วยเหลือคนที่ศรัทธาตามกำลังความสามารถตามศักยภาพที่มีอยู่ของเรานะคะ ก็สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ตามคำสอนของครูบาอาจารย์ก็ได้พิสูจน์เรื่อยๆมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็ทำให้ได้ค้นพบสัจจะที่แท้จริงของชีวิตนะคะ ซึ่งคนที่เคยรู้จักก็คงจะรู้นะคะ ตอนที่เป็นไทรอยด์อักเสบ ต้องทานยาเพนิซิลลินนะคะ น้ำหนักตั้ง 58 59 กิโลนะคะ ตอนนั้นก็อ้วนมาก เพราะว่าฤทธิ์อาการข้างเคียงของยานะคะ แต่พอเราได้มาปฏิบัตินะคะ กินอาหารจืดนะคะ ปรุงรสน้อย ใช้เกลือเป็นหลักนะคะ งดเนื้อสัตว์ แล้วก็กินอาหารตามขั้นตอนด้วยนะคะ ปรับสมดุลร่างกาย ปรับสมดุลร้อนเย็น กินสมุนไพร เน้นฤทธิ์เย็นนะคะ สมุนไพรฤทธิ์เย็นนะคะ กินอาหารตามขั้นตอนนะคะ ก็ดื่มน้ำสมุนไพรก่อนทานอาหาร แล้วก็เริ่มทานผลไม้ มาทานผักนะคะ ก็มาผักสด ผักลวก ผักต้มนะคะ ผักสด ผักลวก ผักต้ม ทานของสด สด สดก่อน แล้วค่อยมาทานของสุกนะคะ สดก่อนสุกนะคะ ก็ค่อยมาทานอาหารกับนะคะ แล้วก็ ค่อยมา รับประทานถั่วนะคะ ที่เป็นโปรตีนที่ดีที่สุดในโลกนะคะ โปรตีนจากถั่วแทนเนื้อสัตว์นะคะ แล้วก็ค่อยมาซดน้ำแกงนะคะ หลังจากนั้นก็ รอเวลาก่อนแล้วค่อยทาน ดื่มน้ำนะคะ สักครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงหรือส่วนใหญ่ตัวเองก็จะทานเฉพาะ เมื่อรู้สึกหิวน้ำนะคะ เราก็ค่อยทาน ชีวิตที่เปลี่ยนไปก็สำหรับสิ่งแวดล้อมคนข้างๆ ก็จะเห็นว่าเมื่อก่อนเราก็ตั้งใจทำอยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็ตอนปฏิบัติธรรมใหม่ๆ มัน ยังแพ้กิเลสอยู่นะคะ แล้วก็อยากจะให้แต่ญาติพี่น้องคนข้างๆเรา คนที่เรารักมาทำเหมือนเรา ทั้งที่เราก็ช่วยตัวเองก็ยังไม่ได้เลยนะคะ แต่ก็อยากให้เขามาทำ อยากให้เขามาทำด้วย กิเลส เพิ่มความทุกข์ให้กับตัวเองอีกด้วยนะคะ นอกจากตัวเองทำยังไม่รอดแล้วก็ยัง อยากคาดหวังว่าอยากให้คนที่เรารักมาทำด้วย ญาติพี่น้องอะไรมาทำด้วย ทุกข์เพิ่มนะคะ ก็ได้ทุกข์เพิ่ม ชีวิตที่เปลี่ยนไปก็คือตอนนี้เรา บอกได้แต่เราไม่คาดหวังนะคะ บอกออกไปนะคะ บอกออกไปใครจะทำหรือเอาหรือไม่เอาก็แล้วแต่ ขอให้เราได้บอกนะคะ ใจเราก็จะนิ่งนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาเราไปบอกคนที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องหรือว่าคนที่เรารู้จักเราก็ได้แต่บอกไปนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้คาดหวังเราไม่ได้ทุกข์เลยนะคะ ขอให้เราได้บอกเราก็สุขแล้ว เอาไม่เอาก็เป็นเรื่องของเขา นี่คือชีวิตที่เปลี่ยนไป จากที่เราคาดหวังกับทุกสิ่ง แต่เราตอนนี้เราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยนะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่ทุกข์นะคะ ชีวิตที่เปลี่ยนไปต่อไปก็คือกับอดีตที่ผ่านมาที่เรา ทุกข์นะคะ ก็คือปัจจุบันความทุกข์มันลดลงนะคะ มันจะเห็นได้ชัดว่าเมื่อก่อนเนี่ยผัสสะที่มากระทบเราฝนตกนะคะ หลายท่านอาจจะเคยเป็น ฝนตกพรำๆนี่ค่ะ เราเคยลำบากตอนนั้นเราขับรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ออกไปฝนก็ตกรถก็ไม่มียางนะคะ รถก็ไม่มี ยางรั่วนะคะ ก็จูงรถมาท่ามกลางสายฝนเป็นระยะทางตั้งหลายกิโลเมตร <laughs> ออกหมู่บ้านเพราะว่าเราคิดว่าสมัยก่อนนะเงินมันก็คือสิ่งที่ทำให้คนมีความสุข เราก็อยากจะหาเงิน ดึกๆดื่นๆแล้วก็ออกไปปรากฏว่าฝนก็ตก นะคะ แล้วก็เหตุการณ์ฝนตกก็เยอะทำให้กิเลสมัน ชนะเราก็คือเห็นฝนตกไม่ได้มันจะเศร้านะคะ เห็นฝนตกพรำๆไม่ได้มันจะเศร้า ก็เป็นมาต่อเนื่องเกือบ10ปีนะคะ เกือบ10ปีนะคะ มากกว่า5ปี พอเราได้มาเจอครูบาอาจารย์ เราได้มาเจอครูบาอาจารย์ เราได้มาลดการกินเนื้อสัตว์ เราได้มาลดอาหาร ลดจัดลงนำมาทานจืดนะคะ เราอธิศีลขึ้น ปฏิบัติศีลขึ้น สานพลังกับหมู่มิตรดีนะคะ ร่วมกิจกรรมเสียสละทำงานฟรีอย่างนี้นะคะ มันจะทำส่งผลให้ไอ้กิเลสตัวนั้นมันก็จะค่อยๆถดถอยลดน้อยลงไป ตอนนี้ฝนตกพรำๆแล้วก็ไม่สะดุ้งสะเทือนไม่สะท้านหวั่นไหวใดๆนะคะ แม้แต่เสียงเพลงบางเพลงนี้เราเคยฟังไม่ได้นะคะ เมื่อก่อนเราฟังเพลงนี้แล้ว ฟังเพลงนี้แล้วมันทุกข์มากนะคะ เพราะว่าช่วงที่เราทุกข์อยู่เราก็ร้องเพลงนี้ปลอบใจตัวเองนะคะ ร้องเพลงนี้ปลอบใจตัวเอง ยิ้มสู้คิดเพลงออกแล้ว คือเพลงยิ้มสู้นะคะ ยิ้มสู้ แต่จำเนื้อไม่ได้แล้วนะคะ ว่ามันร้องว่ายังไง ยิ้มสู้ เราทุกข์มากเราก็จะร้องเพลงนี้มันก็ทำให้เราช่วยเราได้ แต่หลังจากนั้นเราฟังเพลงนี้ไม่ได้เลย ถ้าฟังเพลงนี้ขึ้นมาแล้วก็จะวิ่งหนีเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราก็สามารถร้องเพลงนี้ได้ แล้วก็ฟังมันได้ นี่ก็คือชีวิตที่เปลี่ยนไปเหมือนกันนะคะ ก็เป็นสิ่งที่แพทย์วิถีธรรม ลดโรค ลดยา ลดค่าใช้จ่าย แล้วก็ลดทุกข์นะคะ ก็เป็นปัจจตังนะคะ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ได้ก็เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน <laughs> นะคะ คำของครูบาอาจารย์ท่านบอกอะไรมา ก็พิสูจน์มาได้เยอะพอสมควรนะคะ ว่ามันก็จะเป็นเหมือนที่ท่านบอกนะคะ ก็ชีวิตที่เปลี่ยนไปของจิตอาสานะคะ ก็ได้ชื่อทางธรรมใหม่นะคะ พ่อครูตั้งให้ก็คือเพ็ญแสงฟ้านะคะ ที่พ่อครูตั้งให้เพ็ญแสงฟ้านะคะ